สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูอมรรัตน์ขวัญชัยภูมิอีกแล้วนะคะ หรือว่าครูตาลนั่นเองค่ะ ครูสอนในวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่2 เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเรื่องมารยาทไทยแต่เป็นตอนที่2นะคะ เพราะว่าเราเรียนตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเรียนเพิ่มอีกว่ามีมารยาทด้านใดบ้างนะคะ มารยาทในการเดินค่ะ ในกรณีที่เราเดินในที่สาธารณะนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การเดินตามถนนหรือการเดินข้ามถนน หากเราเดินตามถนนนะคะ เราก็ต้องเดินบนทางเท้านะคะ หรือถ้าหากเราจะเดินข้ามทางนะคะ ก็ให้ใช้ทางม้าลายหรือว่าสะพานลอยนะคะ แล้วเราก็ต้องสำรวมในการเดินนะคะ ไม่กีดขวางผู้อื่นและไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนด้วยนะคะ การเดินผ่านผู้ใหญ่นะคะ ในกรณีที่ผู้ใหญ่ยืนอยู่ให้เดินผ่านในระยะห่างพอสมควรในลักษณะสำรวมค่ะ และค้อมตัวลงเล็กน้อยเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ 2. ในกรณีที่ผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้นะคะ ให้เดินผ่านในระยะห่างที่พอสมควรในลักษณะสำรวม ปล่อยมือไว้ข้างลำตัวและค้อมตัวลงเล็กน้อยพร้อมกับย่อเข่าเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ค่ะ ต่อมานะคะ มารยาทในการนั่งค่ะเด็กๆ 1. การนั่งพับเพียบนะคะ การนั่งพับเพียบก็จะมีการนั่งพับเพียบแบบประนมมือ เป็นลักษณะที่ใช้ในการฟังเทศน์หรือสวดมนต์หรือรับพรจากผู้ใหญ่ ต่อมาค่ะ การนั่งพับเพียบต่อหน้าผู้ใหญ่นะคะ วางมือประสานกันบนหน้าขาในลักษณะสำรวมค่ะ การนั่งเก้าอี้ค่ะ การนั่งเก้าอี้นะคะ ควรนั่งตัวตรง สำรวมกิริยา มือทั้งสองข้างประสานกัน หรือวางไว้บนหน้าขานั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ มารยาทในการแต่งกายนะคะ การแต่งกายที่เหมาะสมกับสถานที่และโอกาส เป็นมารยาททางสังคมที่นักเรียนควรปฏิบัติให้ถูกต้องเหมาะสมนะคะ เช่น เมื่อนักเรียนไปโรงเรียนนะคะ นักเรียนก็ควรสวมใส่ชุดนักเรียนให้ถูกระเบียบตามกฎของโรงเรียนด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะมีกิจกรรมมาให้นักเรียนช่วยกันคิดช่วยกันทำนะคะ ว่าแต่ละภาพที่ใส่ชุดควรจะไปสถานที่ไหนนะคะ จึงจะเหมาะสมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ภาพที่1นะคะ เอ๊ะเขาสวมชุดแบบนี้เขาจะไปไหนกันนะ ไปทะเลใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อมาค่ะ ถ้าสวมชุดกีฬาแบบนี้จะต้องไปไหนนะ ไปออกกำลังกายหรือไปวิ่งใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อมาค่ะสะพายเป้ถือเต็นท์หนักๆอย่างนี้ต้องไปไหนคะ ไปวิ่งหรือเปล่าคะ ไปเดินป่าใช่ไหมคะ หรือไปตั้งแคมป์ไปเที่ยวได้หมดเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เราเรียนจบกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมลองคิดดูจ้า ข้อที่1ค่ะ เมื่อต้องนั่งกับพื้นต่อหน้าผู้ใหญ่ เราควรจะปฏิบัติตนอย่างไรคะ 1. นั่งพับเพียบเก็บปลายเท้าค่ะ 2. นั่งขัดสมาธิมือประสานกันไว้ด้านหน้า 3. นั่งชันเข่าค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก นักเรียนคิดว่าข้อไหนคะ เฉลยนะคะ ข้อที่1ค่ะ ข้อต่อมาค่ะ การแต่งกายไปโรงเรียนในข้อใดเหมาะสมที่สุดนะคะ ข้อที่1 สวมเสื้อผ้าที่มีราคาแพง ข้อที่2 สวมเสื้อผ้าที่มีความสวยงาม ข้อที่3 สวมเสื้อผ้าที่สะอาดถูกระเบียบ นักเรียนคิดว่าข้อไหนคะ เป็นการแต่งกายไปโรงเรียนได้เหมาะสมที่สุดนะ เฉลยนะคะ ข้อที่3นั่นเองค่ะ สวมเสื้อผ้าที่สะอาดถูกระเบียบนะคะ เมื่อเราเรียนจบแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะมีใบงานให้นักเรียน เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ให้นักเรียนไว้ในไลน์กลุ่มนะคะ แล้วให้นักเรียนเข้าไปทำ หน้าตาของใบงานก็จะเป็นประมาณนี้ตามรูปครูเลยนะคะ เรื่องมารยาทไทย เมื่อนักเรียนเสร็จแล้ว ให้นักเรียนไปคลิกที่คำว่า finish นะคะ สีฟ้าๆด้านล่าง เมื่อเสร็จแล้วให้นักเรียนกดตรง check my answer ก็คือเช็คคะแนนได้เลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นให้นักเรียนแคป แล้วก็พิมพ์ชื่อส่งให้ครูได้เลยนะคะ วันนี้ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ